พุทธาวตาร ปางนี้เป็นปางที่มีปัญหา เป็นข้อพิพาทระหว่างชาวฮินดูและชาวพุทธมาอย่างยาวนาน ในคัมภีร์ของฮินดูกล่าวไว้ว่าทรงอวตารมาเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อปราบพญาสวัสตีมาร และล่อลวงคนที่เข้ามาเชื่อถือละทิ้งพระเจ้าให้ตกนรก ซึ่งเนื้อความข้อนี้เป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานระหว่างพุทธศาสนิกชนและฮินดูศาสนิก โดยชาวพุทธยืนยันว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่ภาคอวตารของพระนารายณ์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ได้ศึกษากรณีนี้และลงความเห็นว่า แต่ก่อนปางที่เก้าของพระนารายณ์คงไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่อาจเป็นปางอื่น ต่อมาภายภาคหลังจึงเปลี่ยนมาเป็นพระสมณโคดม ด้วยเหตุผลทางการเมือง เพื่อแก่งแย่งความเคารพนับถือในดินแดนชมพูทวีป โดยการสร้างตำนานเทพเพื่อสนับสนุนเรื่องนี้ เช่นเดียวกับญี่ปุ่นที่เขียนตำนานเทพสนับสนุนฐานะของสมเด็จพระจักรพรรดิ เป็นความจริงที่ว่าในสมัยพุทธกาลมีชาวอินเดียหันมานับถือพระพุทธศาสนามาก จนศาสนาพราหมณ์ถูกบดบังรัศมี แม้แต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ยิ่งอินเดียอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโมริยะ ซึ่งมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่เป็นศาสนูปถัมภก ยิ่งทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก แม้สิ้นยุคโมริยะเข้าสู่ยุคกนิษฐะ ก็ยังไม่สามารถรื้อฟื้นอำนาจของศาสนาฮินดูกลับมาได้ กระทั่งในยุค พอศ. หนึ่งพันสามร้อย ได้มีพราหมณ์ชื่อว่าสังกราจารย์ เป็นนักปราชญ์และนักศาสนาของฮินดูคนสำคัญ ได้ประกาศศาสนาฮินดูอย่างเอาจริงเอาจัง และได้นำเอาคำสอนของพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้กับปรัชญาของฮินดู กล่าวกันว่าสังกราจารย์ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา และท้าโต้วาทีไปทั่วอินเดีย นอกจากจะลอกเลียนแบบทางด้านคำสอนและปรัชญาแล้ว ยังได้ตั้งคณะสงฆ์ฮินดูเลียนแบบพุทธศาสนา เพราะเดิมฮินดูไม่มีสถาบันสงฆ์ ที่สำคัญที่สุดได้แต่งคัมภีร์ปุราณะขึ้น โดยอ้างว่าพระพุทธองค์เป็นอวตารที่เก้าของพระวิษณุ เพื่อหวังกลืนพระพุทธศาสนา ดังมีข้อความในคัมภีร์ตอนหนึ่งว่า พวกอสูรมีปลาทะเป็นหัวหน้า ได้ขโมยเครื่องบูชายัญของเทพเทวดาไป แต่เหล่าอสูรแกร่งกล้ามากเทพยดาปราบไม่ได้ พระวิษณุเจ้าจึงเนรมิตบุรุษแห่งมายา นักหลอกลวง ขึ้นมาเพื่อชักพาเหล่าอสูรออกไปให้พ้นทางแห่งพระเวท บุรุษแห่งมายานั้น นุ่งห่มผ้าสีแดง และสอนเหล่าอสูรว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาป ทำให้อสูรเป็นชาวพุทธ และทำให้หมู่ชนอื่นออกนอกศาสนา พากันละทิ้งพระเวท ติเตียนเทพยดาและพราหมณ์ทั้งหลาย สลัดทิ้งพระธรรมที่เป็นเกราะป้องกันตัว เทพยดาทั้งหลายจึงเข้าโจมตีและฆ่าอสูรเหล่านั้นได้ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เขียนถึงสถานะของพระพุทธองค์และชาวพุทธในคัมภีร์ฮินดู โดยถือว่าชาวพุทธเป็นอสูร การเกิดของพุทธศาสนาเป็นกลียุค ทำให้คนออกนอกศาสนา จึงต้องส่งคนมาปราบปราม จากบันทึกฉบับนี้ทำให้เราทราบว่าพุทธศาสนาเจริญมาก จนผู้คนหนีออกจากศาสนาฮินดูเกือบหมด ดอกเตอร์อาร์ซี มะชุมดา นักประวัติศาสตร์ชื่อดังของอินเดีย ได้วิเคราะห์เรื่องฮินดูอุปโลกน์พระพุทธเจ้าเป็นอวตารปางหนึ่งของฮินดูไว้ว่า การที่ศาสนาฮินดูอุปโลกน์พระพุทธเจ้าให้เป็นอวตารปางหนึ่ง นับว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ชาญฉลาดล้ำลึก เพราะเท่ากับเป็นการทำลายฐานยืนของพระพุทธศาสนาในอินเดีย และในที่สุดก็นำไปสู่การเสื่อมสลายของพระพุทธศาสนาไปจากแผ่นดินถิ่นกำเนิด